สวัสดีค่ะทุกคนแพรว่ามาแล้วไม้ก็จะมาแบบหนาซีดเซียวแบบนี้แหละเลิกงานมา ดีใจดีใจดีใจ มีของมาอีกแล้วมาแกะกล่องให้ดูพี่น้อง อันนี้แพรอยากได้แบบ เขาเดี๋ยวต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า เครื่องเนี่ย แพรน่ะ ไป search หาข้อมูลอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าน ตอนแรกแบบ ไม่เคยรู้ว่ามันมีขายอยู่ยุโรปเนาะนึกว่ามันมีขายอยู่ร้านเมืองไทยอะไรเงี้ยไม่เคยไม่รู้ เพราะว่ายังหาข้อมูลไม่ลึกจริงไงเพราะหวังช่วงที่ผ่านมาเรามีเวลาจ้ะพี่น้อง ก็เลยแบบมานั่ง search หาข้อมูลอ้าวมันมีขายอะไรงี้ ในเว็บไซต์ของเบลเยียม แพรก็เลย จัดการสั่ง ให้ป๋าสั่งให้แพรจ้ะ เพราะว่าป๋ามี account ของอันนี้เนาะแพรก็เลยมาจะมาแกะให้พี่น้องดู จริงๆแพรซื้อเป็นเซตใหญ่มาเลย แต่ว่าอันนั้นมันยังมาไม่ถึงแพรก็เลยมาแกะให้ดูเป็นเครื่องอันนี้ก่อนเนาะแล้วอีกเครื่องนึงเดี๋ยวเรามาดูกันจ้ะพี่น้อง เป็นไอ้นี่พี่น้อง เครื่องล้างหน้าของFOREO เนาะ FOREO Luna ของแพรที่สั่งมาเป็น Luna 3จ้ะ Luna เครื่องรุ่น3เนาะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวจะแกะให้ดูมาแกะพร้อมกันเลยพี่น้อง เขาบอกว่ามันล้างหน้าแบบสะอาดล้ำลึก แพรเป็นคนที่ชอบมีสิวใช่ไหม เพราะว่าด้วยความที่แพรทำงานแบบอยู่ก็ดินก็อะไรด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเวลาไปแต่งหน้าแพรก็ล้าง แพรก็ยังคิดว่าแพรล้างหน้าไม่สะอาดล้ำลึกพออะไรอย่างงี้นะแพรก็เลยลองดูมา ราคาอยู่เมืองไทยนี่ตัวนี้10,000 กว่าบาทเลยเนาะพี่น้อง แพรดูราคาอยู่เมืองไทยน่ะหมื่นนิดๆมั้ง แต่ว่าอยู่นี่ถูกกว่าหน่อยจ้ะ อยู่ประมาณ7,000 7,000นิดๆประมาณเนี้ยเพราะว่ามัน199 ยูโรประมาณ7,000จ้ะนี่ก็จะมีแบบแพ็กเกจมีถุงมาให้ ข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ FOREO Luna 3พี่น้อง Luna 3 อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แต่รุ่นใหม่ล่าสุดจะมีรุ่นFOREO Luna อะไรวะ มีตัว Luna 3 อะไรไม่รู้ที่มันจะมีเป็นแม่เหล็กอะไรเงี้ยแต่ว่า เบลเยียมยังไม่มีขายเป็นรุ่น แล้วก็ในเว็บไซต์ของ FOREO เขาก็ยังไม่มีขายแพรไปเปิดดูแล้วนะ เพราะว่าอีกเครื่องนึงอ่ะ อีกเครื่อง มาร์กนาที่มันกำลังจะมาถึงอ่ะปะมันส่งมาเลยแต่มันยังมาไม่ถึงแพรสั่งเครื่องมาร์กนาทั้งทุกอย่างของ FOREO หมดไปทั้งหมดประมาณ600กว่ายูโรแต่มันยังมาไม่ถึงจ้ะพี่น้อง อันนี้มันก็เลยได้ แต่อันนี้แพรสั่งอีกเว็บหนึ่ง เพราะว่าตอนแรกแพรสั่งมาเป็นเซ็ต UFO ใช่ไหม UFO แล้วมันก็จะมีเครื่องล้างหน้าเป็น Luna Mini 2แล้วที่นี่แพรไปดูรีวิวเขาบอกเครื่องใหญ่เนี่ยแหละมันดีแล้วมันก็จะมีเครื่องนวดหน้าเดี๋ยวเรามาแกะกันเดี๋ยวแพรจะทำแต่อันนี้ให้ดู เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูแพ็กเกจจิ้งข้างนอกก็ สวยงามแต่199ยูโรจากมัน 7,000 บาทเครื่องล้างหน้า เครื่องนี้มันจะทำงานกับแอปในมือโทรศัพท์มือถือเนาะทุกคนแกะตรงไหนล่ะป้าแม่แกะไม่ได้เธอ
Mm.
แม่แกะไม่ได้
Nästan tillbaka.
ป๊าต้องใช่ไอ้นี่ รุ่นนี้เนาะ Luna 3มันจะมี3สีมันจะตามสภาพผิวจ้ะสีชมพูเป็นผิวธรรมดา สีฟ้าที่เพมีก็คือผิวผสมแล้วก็จะมีสีม่วงที่จะเป็นสีผิว แบบผิวบอบบางอะไรเงี้ยแพรก็เลือกเป็นผิวผสมมาเพราะว่าแพรมีตัวหนึ่งแต่เป็น Luna มินิ2แต่เลือกอันนั้นน่ะแพรเลือกเป็นสีชมพูมาซึ่งมันจะมากับเซ็ตไอ้ UFO เครื่องมาร์กหนานะจ๊ะแพรก็เลยสรุปว่าแพรก็จะต้องมีตัวล่างหนา2ตัวแต่ไม่เป็นไรแพรก็ถ่ายพี่มี่มา แกะออกมาแล้วทุกคนให้ดูในกล่องก่อนอุ้ยนุ่มอ่ะ อันนี้ตัวนี้ตัวเครื่องจะเป็นซิลิโคนเนาะพี่น้อง ให้ดู ตึ๊ด นุ่มนิ่มจ้ะ แล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นเครื่องนวดหนาได้อันนี้จะเป็นที่ชาร์จเนาะ แพ้ก็ยังไม่รู้ครั้งแรกที่แพ้เห็นนี่แหละของจริงๆเนี่ยทุกคน เพราะฉะนั้นแพ้ก็ยังไม่รู้อะไรเลยแล้วแพ้ก็จะ รีวิวไปตามเปิดให้ดูไปตามเนื้อผ้าไป ให้ดูกล่องเนาะกล่องก็จะมาเป็นแบบนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ไหนล่ะที่ชาร์จอันนี้ข้างล่างก็จะเป็นที่ชาร์จแพ้ว่าเดี๋ยวดึงออกมาก่อนนะ นี่ ปุ๊บ อ๋อนี่ไงมันจะมีที่ชาร์จมาให้อันนี้เราจะต้องไปโหลดแอป แล้วก็จะมีวิธีชงวิธีใช้ เก็บก่อน กำลังหือ แพ้อยากให้หนาแพ้สะอาดแพ้ไม่อยากให้เป็นสิวอะไรเงี้ยแพ้เบื่อปัญหาสิวมากบอกตรงๆเราพอเป็นสิวอ่ะเราหนาแพ้มันเนี่ยมันก็จะเป็นรอยดำเนี่ยมันเห็นไหมทุกคนแต่อันนี้เริ่มจางแล้วจากยูสลิน นี่เดี๋ยวจะมีถุงเขาจะมีถุงมาให้แบบนี้ทุกคน ถุง เสร็จแล้วก็ข้างในนี่ก็จะมีโฟมล้างหน้าจะมาหนึ่งซองซีรั่ม FOREO จ้ะไม่ใช่โฟมล้าง เซรั่มของ FOREO 7,000 คน ก็ดูแลดูแพงเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าเขารับประกันเครื่อง2 ปีนะอันนี้ ก็จะมีวิธีใช้วินู่นนู่นนู่นไปต้องโหลดแอป Unlock your driver download for you app to unlock your driver and first time to use select your cleansing เออนั่นแหละรู้เรื่องอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่จะเสียบข้างหลังนี่ตอนนี้ยังเปิดเครื่องไม่ได้เนาะพี่น้องเขาบอกว่าตัวซิลิโคนเนี่ย มันจะ ว่ะ สัมผัสดี ก็จะมีข้างหลังเป็นเครื่องนวดหน้าแบบยกกระชับแบบนี้พี่น้องโอ้โห แต่ว่าสิ่งแรก เขาเรียกว่าอะไร first impression แบบว่าแรกพบรู้สึกยังไง เอางี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยววิธีตอนชงตอนใช้เดี๋ยวเพชรจะมารีวิววันหลังมาแกะกล่องเนาะตัวนี้เนาะ ครั้งแรกที่เจอ เพราะว่ามันถนัดมือ ทับถนัดมือเพชรตัดสินใจถูกเลยที่ไปซื้ออันใหญ่มาด้วย This is that mini is gonna be too small for me. This one is good. Then the mini I got have mini. The one that come with the UFO นะปะ
The same.
That one is mini, no have for massage. And then no need to use with the app. That one, this one is work with the app too. Same UFO. แบบนี้ อันนี้มันจะแบบว่าทำงานกับแอป แล้วก็เขาบอกว่าล้างง่าย สะอาดนู่นนี่นั่นเป็นเครื่องนี่เป็นโรงงานผลิตอยู่สวีเดนเนาะพี่น้อง ข้างหลังนี่ก็ดูดี เขาบอกว่าชาร์จแบตข้างหนึ่งอะ แต่ที่เพไปอ่านรีวิวไปดูคลิปไปดูอะไรรีวิวอะไรมาเนาะเขาบอกว่า ชาร์จแบตข้างหนึ่งอะอยู่ได้5 เดือน ล้างเช้าเย็นนะชาร์จแบตข้างหนึ่งอยู่ได้5 เดือน แพ้ก็จะอยู่ได้ประมาณ 6 เดือน นะซึ่งมันใช้เวลาแค่ but you just put and then 1 minute นะ to wash. They gonna tell 15 seconds and then you have to move that 1 minute. That is good. ทำไมจะไปเล่าให้ฟังว่าทำไมแพทถึงจะเลือกซื้อนี่มา เพราะว่ามันใช้เวลาล้างหน้าแค่1 นาทีพี่น้องอันนั้นเป็น cable for charge battery ล้างหน้าใช้เวลา1 นาทีพี่น้องแล้วก็มันนวดนวดได้ด้วยแบบว่าหลังจากที่เรามาสหน้าอะไรเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวให้เพชรได้เครื่อง UFO ให้ได้เซ็ตนั่นมาก่อนเดี๋ยวเพชรจะเอามารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วก็จะเอามารีวิวตอนล้างหน้าแต่แพรก่อนที่เพชรจะรีวิว เป็นใช่เครื่องนี่เนาะ แพรขออนุญาตทดลองใช้ไปก่อนจัก อาทิตย์2 อาทิตย์แล้วแพรจะมาบอกว่าแพรรู้สึกยังไงกับมันอีกตัว Foreo 3 นี่ ว่ามันจะสมราคาไหมอะไรเงี้ยแต่ จากที่จับเนาะแต่เขาบอกว่าวัสดุที่ใช้เป็นซิลิโคนเกรดที่แบบเขาใช้ในโรงพยาบาลในเครื่องมือแพทย์ทุกคนmedical grade เขาบอกซึ่ง ขนมันก็จะนุ่มๆหนาๆนุ่มนิ่มดีพี่น้อง ซึ่งลองทาบลงไปบนมาเนี่ยคือ ไม่เจ็บ ชอบ แต่ว่ามันยังเปิดเครื่องไม่ได้ แพรจะต้องสตาร์ทกับ โหลดแอปก่อนเสร็จแล้วแพรก็จะสตาร์ทแต่รุ่นอื่นเนาะรุ่นมี Luna 2ไอตัว Luna 2เนี่ยมันไม่ต้องใช้แอปจ้ะพี่น้อง แต่ว่ารุ่นเนี่ยมันจะต้องใช้แอปมันจะตั้งค่าในแอปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออเสร็จแล้วก็ ลองเดี๋ยวเรามาลองกันค่อยขอเวลาสัก เดี๋ยวรอให้เซ็ตนั่นมาก่อน แล้วแพรขอเวลาใช้จาก2อาทิตย์เนาะเดี๋ยวแพรจะมา unboxing อันเซ็ตนั่นด้วย ให้ดูด้วย แล้วก็เดี๋ยวแพรก็จะ ขอเวลา2อาทิตย์ทดลองใช้ก่อน แล้วก็จะมาใช้ให้ดู แล้วก็จะมารีวิวความรู้สึกว่าเป็นยังไงด้วยอะไรด้วย จะได้แบบ คนที่กำลังอยากได้เนาะคนที่อยากได้ก็ search เลยจะ Foreo เลยพี่น้องเอ้ย หาง่าย ในอยู่เบลเยียม bol.com เด้อ bol.com มีขาย UFO อะไรก็มีจ้ะแต่แพรไอตัว UFO เครื่องมาร์กหนา UFO แพรสั่งมาจาก สวีเดนเลยจ้ะเพราะว่าอะไร มันโปรโมชั่นอยู่ ลดราคานิดหน่อย10 15%อะไรเงี้ยแพรก็เลยเออเลือกที่สั่งนู่นแล้วก็สั่งตัวมุงตัวมาร์กอะไรมา ซึ่งอันนั่นก็จะมีเครื่องนวดหนา เครื่องล้างหน้าแล้วก็มีเครื่องล้างหน้าจะเป็นตัวมินิจ้ะ แล้วก็มีโฟมมาด้วยแล้วก็มี มาสมาด้วย ซึ่งเดี๋ยวให้มันมาถึงหน่อยแต่มาถึงอาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวมาถึงแล้วเพชรจะมาเปิดให้ดูเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมา ลองใช้ในคลิปต่อไป อันนี้ก็คือเพชรชอบแล้วแหละ จากที่เห็นเหมือนมันจะใช้ง่าย แล้วก็ประหยัดเวลาให้แพรด้วยแพรก็โอเคสำหรับนั่นจากที่ดูรีวิวมาอะไรเงี้ย ซึ่งมันประหยัดเวลา อันนี้คือสิ่งที่ชอบเลย ก็คือแพรเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแบบทำอะไรลีลาล่ำไรนะพี่น้องเป็นคนที่ทำรีบๆแล้วก็รีบไปรีบอะไรให้เรียบร้อยอะไรเงี้ย ซึ่ง มันก็ค่อนข้างตอบโจทย์แพรจากที่ดูรีวิวเนาะแต่ว่าก็ต้องไปดูอีกทีนึงตอนที่ ของมา ว่าจะในตอนที่ทดลองใช้แล้วว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวแพรขอเก็บเข้ากล่องก่อนแล้วเดี๋ยวโอ้ยจะเก็บทำไมเนาะเดี๋ยวก็ต้อง ไปชาร์จแบตจ้ะก่อนใช้งานเนาะต้องชาร์จแบตก่อน1 ชั่วโมงเสร็จแล้วถึงจะมาเริ่มต้นใช้งานดาวน์โหลดแอปอะไรได้เนาะพี่น้องนั่นแหละเดี๋ยวแพรขออนุญาตไปชาร์จแบตแล้วเดี๋ยวค่อย จะไปลองใช้ขอเวลา1อาทิตย์เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังจ้ะว่าตัวเนี่ยประทับใจแค่ไหนอะไรยังไงเนาะสำหรับเครื่องล้างหน้าแสนแพงสำหรับแพรมันก็ยังแพรดูว่ามันก็ ราคามันก็พอใช้ได้เลยแหละแต่ว่าก็ถ้ามันอยู่ได้เป็นแบบหลายปีเงี้ยมันก็ถือว่าลงทุนครั้งเดียว ถ้ามันดีจริงอ่ะอย่างว่านั่นแหละเรามีสิทธิ์อันนี้แพรส่งกลับคืนได้ภายใน30วันนะถ้าแพรไม่เอาแต่ก็คือจะไม่ได้ส่งหรอกจ้ะก็รู้สึกว่า จากที่สัมผัสมันก็ชอบมันแล้วแหละกับตัวนี้จ้ะ ไปแหละ แพรมาเปิดให้ดูมาแกะกล่องให้ดูจ้ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แพรวานเนาะใครไม่ชอบก็ผ่านไปจ้ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ